ฟังว่าอยากกับทุนทุกไหม ทุกครั้งก็ต้องแพ้อ่ะ แต่แพ้ก็ไม่ยอมอ่ะ ต่อยไปต่อยมาก็เนี่ยก็ทะเลาะกัน ลูกมีสองคนอ่ะเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันหนีไปเลยไม่กลับบ้านเลย
ตัวนี้เราใช้
วันนั้น
เป็น
ประชุมเสร็จแล้วถึงจะรู้ว่า
ลายซ้ายขวานะครับด้านซ้ายก็อยู่ในห้องนะครับ
ที่อยู่มันไม่อดทนได้เนาะ ไม่โมโหก็ได้ละทำไมไม่ยอม
ด้านขวาก็อยู่ด้านนอกนะครับ
ต่อยไปต่อยมามีแต่แพ้อ่ะ เขาก็แปลกอดทน
ด้านนอก อยู่ด้านนอกด้านในอยู่ด้านในนะครับ
สามีถามว่าเขาก็อดทน
วันนี้เราก็มาทดสอบเครื่องเสียงนะครับ
อดทนไม่ได้ออกไปข้างนอก แล้วก็กลับมาอีก อดทนลำบากใช่ไหมครับ
ตัวนี้เราก็ใช้ด้านซ้ายอยู่ด้านในห้อง
อดทนไม่ได้วิ่งหนีเลยแล้วก็กลับมา
ด้านขวาอยู่นอกห้องนะครับ เราก็เปิด
เข้าประชุมชั้นแดง
main amp ด้านซ้ายนะครับ
สามีก็หนัก
อยู่ด้านใน
ว่า เขาอดทนไม่
ขวาอยู่ด้านนอกนะครับแล้วเราก็มา
บอก ไม่เอาเลยว่ะ
ปรับที่ volume นะครับ
มาเตะหนึ่งอ่ะ
volume ตัวนี้เรา pan ซ้ายนะครับ
ไม่มีเตะหนึ่งอ่ะ
ด้านใน pan ซ้าย
เราไปเราอดทนได้แล้ว
ไมค์ตัวใน pan ซ้าย ไมค์ตัวนอก
ก็ออกไปแล้ว
pan ขวานะครับ
ไปอ่ะก็เฉยๆนะ
มันจะมี pan อยู่
สามีก็แปลกเนาะ
นะครับ pan คือตัว
เมื่อก่อนถามว่าเด็กทะเลาะกันไอ้เด็กนี่ทำไมอดทนได้เนาะใช่ก็เริ่มคิดอ่ะ
ที่ ทำให้เสียงออกด้านนอกและด้านใน นะครับ pan เสียงออกด้านนอกและด้านใน
ใจเนาะ ไอ้นี่แต่สถานะก็ดีเนาะ
ไมค์ตัวใน pan ซ้าย ไมค์ตัวนอก
กูไม่ผัวเนี่ย
pan ขวานะครับ
ทำไมไม่แต่แค่ได้เนาะ
ตัว
อารมณ์ทำไมเป็นได้เนาะ
main ซ้ายและ main ขวานะครับ
แต่เรื่องของสาว
เสียงก็จะ
สามีก็
ต่างคนต่างพูดโดยที่ไม่กวนกัน
อย่างนี้ละ
นะครับ
ตามมาหนึ่งปีแล้วล่ะ
เสียงต่างคนต่างพูดก็ไม่กวนกันนะครับ
ไม่รู้จะอะไรมาเขาก็ด่าต้องดังๆเลยละ
นี่นะครับ โดยใช้เครื่องเสียงเครื่องเดียวนะครับ
เขายกมือว่าขอโทษนะ
แล้วก็
ผมทำตัวไม่ดีทำให้โมโหขอโทษ
ลายไมค์ลายเสียง
สามีพูดยังไงรู้ป่ะ
คอมพิวเตอร์นะครับเราก็มาใส่ช่อง mono แบบนี้นะครับ
เป็นบ้า
ใส่ช่อง mono
หลับจากใจแล้วมาขอโทษละ
นะครับ โดยใช้ channel ใดก็ได้นะครับแต่ใช้ช่อง mono นะครับ
แค่หลับจากใจไม่ขอโทษละ เป็นบ้า
เป็นสาย เข้ามาเป็น mono อย่างนี้นะครับ
ตั้งแต่วันนั้นนะสามีอายเลย
สาย mono แล้วก็เสียบเข้าไป
สามีอายเลย
นะครับ แล้วก็เราก็ปรับ gain นะครับ
ก็เลยขอโทษได้
ปรับ gain
สามีไม่เอา
ปรับเอฟเฟกต์ปรับเสียงแหลมเสียงกลางเสียงทุ้มนะครับ
อายตัวเองอ่ะ
แล้วก็เสียงจากคอมพิวเตอร์จะแบ่งซ้ายขวารวมกันนะครับ
เราบอก
ซ้ายขวาจะรวมกันเข้าไปเป็น mono นะครับ ก็จะเล็งออกได้
วันนี้ไม่ไปสวรรค์เหรอ
ทั้งด้านในและด้านนอกจะเสียงเท่ากันนะครับ
โอ้ดีใจแล้วสามีต้องเอาใจใส่เลยว่ะ
แล้วก็
เอาใจใส่ทำไมไม่ไป
ตัวนี้ระบบก็สมบูรณ์แบบนะครับ
โอ้ดีใจโอ้ไป
ตัวลายไมค์ก็ channel ใคร channel มันนะครับ channel ซ้าย channel ขวานะครับ อันนี้
เดี๋ยว
channel ขวานี้
ไปข้างหน้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งเข้าไปเลย
channel ซ้ายนะครับ อย่างนี้นะครับ
แต่ก็ไม่ใช่ความสุขคนละ
เราต้องลองก่อนทำงานนะครับ
โอ
ตร้งนี้เราก็ทดสอบแล้วใช้ได้ดีมากนะครับเสียงใช้ได้ดีมากนุ่มมากนะครับจุดนี้นะครับ
รู้เลยรู้เลยโอ้ตั้งนาน ตั้งแต่เราดีใจแล้ว นะ
เดี๋ยวเราไปดูลำโพงกันนะครับ
ไม่เป็นสามีเป็นได้ยังไง
นี่นะครับ
ใช่นี่ไหมล่ะโอ้
ลำโพง
อดทนตั้งปีกว่าถึงดับได้แล้ว นะ เมื่อคนด่าตั้งเยอะเขาหมู่บ้านรู้เลยล่ะ มีวันหนึ่ง
ลำโพงนะครับ ดอก 12 นิ้ว
เพื่อนมานั่งคุยกันก็เนี่ย
ตัวนี้ เสียงแหลมในตัว
นี่ประเดี๋ยวไปสนามอดทนมีไหม
นี่นะครับ
ค่ะ
ภายนอกนะครับ
ถึงก็ไม่อดทนเลยสู้
แล้วก็ภายใน
สู้จะตาย
นี่นะครับ
คนไทยทุกสู้นะ
ในสมัยก่อนนั้น
นี่นะครับ
วัน
อะไร
ที่
เสียงไม่กวนกันนะครับ
ชีวิตคือการต่อสู้
ถ้าทำระบบนี้นะครับ ก็ท่านก็ดูวิดีโอย้อนหลัง
ศัตรู กำลัง
อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ
สู้กับสามีกัน
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สามีเป็นศัตรู